มาครับทุกคนสวัสดีครับ เจอกันเช้าวันนี้วันอังคารที่ 20 มกราคม 2569 นะครับ ก็ตลาดการลงทุนของเรายังไม่ได้มีเปลี่ยนแปลงอะไรมาก ฝั่งของ Bitcoin ฝั่งของ Crypto ก็ยังนิ่งๆอยู่บริเวณนี้ แผนการในตอนนี้ของเราก็คือรอช้อนที่บริเวณแนวรับต่างๆที่น่าสนใจนะครับ มองว่าตอนนี้น่าจะเป็นการปรับตัวลง ระยะสุดท้ายแล้วแหละ ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ ก่อนที่จะเริ่มขึ้นไป retest โซนด้านบนบ้างนะครับ เราจะขึ้นไปเพื่อไปต่อหรือขึ้นไปเพื่อปรับฐานครั้งใหญ่ ก็เดี๋ยวก็ว่ากันนะครับสำหรับฝั่งของคริปโตเนาะฝั่งของทองคำกับ silver เมื่อวานนี้ตลาดหยุดไปราคาก็เลยขึ้นไป all time high แล้วก็นิ่งๆอยู่นะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ที่เห็นว่าน่าสนใจวันนี้นะครับก็คือตัวของฝั่งข่าวนั่นเอง มีทั้งกระดานเทรดของฝั่งสหรัฐก็เริ่มออกกฎเกณฑ์ใหม่คล้ายๆกับกลต.เราเมื่อวานเลยนะครับเตรียมจะให้นักเทรดเนี่ยเทรดหุ้นนะครับนักเทรดหุ้นเนี่ยเอาหุ้นมาอยู่ในฝั่งของตลาดคริปโตเอาไปทำเป็นโทเค็นเพื่อใช้เทรดกัน ก็สวนทางสลับทางกับฝั่งของบ้านเราใช่ไหมครับจะเอาคริปโตเข้ามาอยู่ในตลาดหุ้นเขาเอาตลาดหุ้นเข้ามาอยู่ในตลาดคริปโตนะครับสวนทางกัน แล้วก็มีตัวอย่างของภูฏานอันนี้ก็น่าสนใจเช่นกัน ตอนนี้เริ่มเปิด long Ethereum แล้วก็รายละเอียดจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปครับ
Vantage แพลตฟอร์ม CFD ที่ได้รับความไว้วางใจจากนักเทรดมากกว่า 5 ล้านคน หนึ่งในโบรกเกอร์ชั้นนำของโลกที่เปิดให้บริการมาแล้วยาวนานกว่า 15 ปี เพื่อนๆ คนไหนที่สนใจเทรด Forex คู่เงิน ทองคำ เปิดบัญชีผ่านลิงก์ด้านล่างวันนี้เพื่อรับโบนัสเทรด 20,000 ดอลลาร์ได้เลย
มาครับเริ่มต้นก็ขอไปกันที่ช่องทางติดตามของเราก่อนนะครับก็ฝากช่องทางการติดตามต่างๆของเราด้วยไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น Youtube หรือว่าจะเป็นกลุ่มเทรดนะครับที่ลิงก์ Discord ด้านล่างใครยังไม่มีบัญชีเทรดอยากจะเทรดคู่เงินทองคำ Bitcoin Crypto ต่างๆก็สมัครได้ที่ลิงก์ Vantage สมัครที่ลิงก์ Bitget ด้านล่างได้เช่นกันนะครับหรือถ้าเป็นมือใหม่อยากจะสนใจศึกษาเรื่องการเทรดเราก็มีคอร์สนะครับทำงานร่วมกันกับทาง Skill Lane เนาะก็กดเข้าไปได้เลยนะครับเข้าเว็บไซต์ Skill Lane แล้วก็ลองพิมพ์ค้นหาว่าลงทุนวันศุกร์นะครับก็จะเจอกับคอร์สของเราเรียนจบเรามีแถม ค่า backtest ค่าเทรดของเราด้วยนะครับ100ไม้นั่นเองก็ไปลองดูกันได้นะครับผมส่วนสำหรับข่าวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับแน่นอนเลยต้องเป็นตัวของเริ่มต้นกันที่ ฝั่งของ นี่เลยข่าวกล่องแดงนะครับผม วันนี้วันอังคารนะครับอาจจะยังไม่ได้มีข่าวอะไรมากนักสักเท่าไหร่นะครับก็เตรียมตัวรอกันไปก่อนน่าจะมาข่าวหลักๆเนี่ยจะอยู่ช่วงปลายสัปดาห์นะครับตั้งแต่วันพุธเป็นต้นไปมี Trump Speak นะครับตอนนี้ก็อยู่ที่ World Economic Forum เนาะก็เดี๋ยวรอดูจับตากันว่าเป็นอย่างไรมีตัว GDP มีตัวของ BOJ นั่นเองก็รอดูกันนะครับสำหรับสัปดาห์นี้ส่วนของทองคำวันนี้เปิดตลาดมาแล้วนะครับก็ all time high นะครับตอนนี้ก็ขึ้นมาอยู่บริเวณสัก 69,000 แล้วนะครับใกล้จะ 70,000 เข้าไปทุกทีคิดว่าน่าจะถึงได้ไม่ยากนักนะครับสำหรับทองคำราคา 70,000 น่าจะได้เห็นกันเร็วๆนี้นั่นเองนะครับส่วนของ Bitcoin บ้านเรา บิตคอยน์ราคาไทยบาทนะครับ ตอนนี้ก็ปรับตัวหล่นลงมานะครับ ลงมาอยู่แถวโซนสัก 2,890,000 นะครับ 2,900,000 โดยประมาณนะ ก็หลังจากขึ้นไปยืน 3 ล้านนะครับ แล้วก็ยืนไม่อยู่นะครับ ตอนนี้ก็ราคาก็ค่อยๆไหลร่วงลงมานะครับ เรามองว่าโซนแถวๆนี้แหละ ก็ยังเป็นบริเวณแนวรับจุดรับของที่น่าสนใจนะครับสำหรับการกลับตัวขึ้นในภาพระยะกลางๆเนาะโซนเนี้ยผมมองว่ารับได้หมดเลยตั้งแต่โซนนี้เลยครับ 2,900,000 2,800,000 2,700,000 2,600,000 โซนนี้รับได้หมดเลยนะครับ เป็นจุดรับของที่ค่อนข้างน่าสนใจ ราคามีโอกาสกลับตัวขึ้นแล้วในภาพกลางๆนะครับ ก็รอดูกันว่าจะลงเสร็จเมื่อไหร่ แล้วเดี๋ยวจะกลับตัวขึ้นเมื่อไหร่ รอสัญญาณอยู่นะครับ แต่ว่าโซนนี้ก็น่าสนใจแล้วสำหรับการเก็บของนั่นเองนะครับอันนี้ของ Bitcoin ราคาไทยเนาะ ส่วนภาพรวมตลาดวันนี้นะครับ แน่นอนว่ายังทรงๆนิ่งๆนะ มีเหรียญอย่าง MKR River Knight นะครับ อันนี้ตัวขึ้นมาน่าจะเป็นปัจจัยส่วนตัวนะครับ ผมอาจจะเกิดการปั๊มเกิดการ ทยอยเข้าของเจ้ามือหรือของอะไรก็เป็นไปได้นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ยังค่อนข้างทรงๆนิ่งๆอยู่ประมาณ 1% 2% นะครับผมสำหรับตลาดคริปโตในวันนี้ ส่วนข่าว ที่นำมาฝากกัน วันนี้มีข่าวค่อนข้างน่าสนใจค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนตัวมองว่าเป็นอย่างนั้น อันแรกอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตลาดสักเท่าไหร่ อาจจะไม่เกี่ยวกับคริปโตสักเท่าไหร่นะครับ แต่มองว่าน่าสนใจ ก็คือฝั่งของตลาดหุ้นนะครับ NYSE หรือว่าหุ้นสหรัฐนั่นเอง ก็มีการเปิดครับ จะนำหุ้นเนี่ยเข้าไปเทรดอยู่ใน On Chain นะครับ Blockchain นั่นเอง จะทำเป็นโทเค็นนี่ เพื่อให้นักลงทุนสามารถเทรดได้ 24 ชั่วโมง 7 วันเลยนะครับ ทำให้เหมือนกับตลาดคริปโตเลย เอาหุ้นไปทำเป็นโทเค็น แล้วก็ไปเทรดกันนั่นเอง น่าสนใจเลยนะครับผม คล้ายเคียงกับบ้านเรานะ แต่ว่าบ้านเราจะกลับด้านกันใช่ไหมครับ บ้านเราตอนนี้กำลังจะทำฝั่งของตลาดคริปโตเนี่ย เอาเข้าไปอยู่ในตลาดหุ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเป็นลักษณะไหนเหมือนกัน เข้าไปอยู่ใน TFEX ไหม หรือว่ายังไงนะครับ หรือว่าจะเปิดให้กระดานเทรดมีฟิวเจอร์เลย ก็ยังอยู่ในรอรายละเอียดอยู่นะครับ ยังไม่แน่ใจว่าเป็นอย่างไร แต่ว่ากลับด้านกันนะ ฝั่งนั้นก็เอาหุ้นมาทำเป็นกระดานคริปโตใช่ไหมครับ ของฝั่งเราเอาคริปโต ไปอยู่ในทางกระดานเทรดหุ้นนั่นเองนะครับผม ส่วนทางการอีกอันนึงที่น่าสนใจไม่แพ้กัน ก็คือตัวของภูฏานนะครับ มองคล้ายๆกับเราเลยนะครับ เมื่อวานนี้เรามีการบอกกันไปว่าผมชอบสำหรับขาขึ้นที่กำลังจะถึง ผมค่อนข้างชอบ ETH นะครับ แม้ว่าราคาจะปรับตัวลงไปลึกก็ตาม แต่เราพอจะเห็นแรงซื้อมาบ้างนะครับ จากการที่มีสัญญาณหลอก เบรกหลอกขึ้นไปนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านนะครับ ก็ไหลกลับมาอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมเหมือนเดิม ตอนนี้ส่วนของภูฏาน รัฐบาลนะครับ เขาก็มีการเอาเนี่ยครับกองทุนของเขาขายออกมาเพื่อเอามา เทรดใน ETH นะครับ ก็เปิด L ETH ไปละเรียบร้อยนะครับ มูลค่าเนี่ยนี่เลยนะครับ Position เนี่ยใหญ่ประมาณสัก 117,000 ETH เลยนะครับ หรือประมาณสัก 500 ล้านดอลลาร์ ก็เป็นไม้ใหญ่พอสมควรนะสำหรับไม้นี้ ก็รอดูกันว่าจะเป็นอย่างไร อย่างที่เราบอกไปว่าตลาดตอนนี้อยู่บริเวณ แนวรับสำคัญละ อยู่บริเวณแนวรับใกล้จะสุดท้ายเต็มทีแล้วนะครับ สมควรแก่การตัวขึ้นได้แล้ว นั่นเองก็เลยรอดูอยู่ว่าจะลงเสร็จเมื่อไหร่ แล้วจะเริ่มจับตัวขึ้นเมื่อไหร่นะครับสำหรับตลาด Bitcoin Crypto นั่นเอง นะครับส่วนสำหรับ ฝั่งของในกราฟกันบ้างนะครับ ในกราฟเนี่ย ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักนะครับผมเดี๋ยวไปเริ่มกันที่ฝั่งของ Bitcoin นะครับ Bitcoin อย่างที่เราคุยกันไว้เมื่อวานนะครับว่าหลังจากที่จบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนี่ ราคามีการเบรกขึ้นไปเนาะเมื่อของปลายสัปดาห์ที่แล้ว แต่ปรากฏว่านี่ครับ ยืนไม่อยู่นะครับ ก็เลยลงมาอยู่ในกรอบ sideway กรอบสามเหลี่ยมของเราเหมือนเดิม และทีนี้ก็รอเลือกทางกันใหม่นะครับ ก็เลยมีความเป็นไปได้เนาะเรามองว่ามีความเป็นไปได้ว่าจะไหลลงมาอีกสักหนึ่งชุด ให้มันครบขานะครับ ให้มันครบขาสำหรับขาลงชุดนี้นะ นี่อะไรประมาณนั้นนะครับ ให้มันครบขาชุดนี้ ซึ่งเราก็เลยวางแนวรับไว้นะครับ นี่เนาะ4โซนอย่างที่เราว่าไว้กันเมื่อวานนะครับ มีโซนตั้งแต่ 91,000 88,000 นะครับ 84,000 แล้วก็ 76,000 โซนด้านล่างเลย นั่นเองก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าราคาเริ่มไหลๆลงมา เราอาจจะเริ่มทยอยเก็บ L บ้างแล้วนะครับ เช่นเดียวกับภูฐานเมื่อกี้นี้ภูฐานเข้าทางฝั่งของ Ethereum เนาะเราเข้า Bitcoin นะครับ อาจจะไปดู Ethereum ด้วย เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับก็โซน4โซนนี้เป็นโซนน่าสนใจที่ผมอาจจะเริ่มทยอยแบ่งไม้เข้า ใครอาจจะเข้า 10 20 30 40 ก็ได้ จะ 25 25 25 25 ก็ได้ หรือว่าจะแบ่งไม้เพิ่มก็ได้ จะลดไม้ก็ได้ แล้วแต่แผนการของแต่ละคนแต่ละท่านเลยนะครับ หรือบางคนอยากจะ S ลงมาเลย ก็แล้วแต่เช่นกัน นะครับผมบิตคอยน์เรายังมองประมาณนี้อยู่นะครับ เรายังคงตามแผนขาลงนี้อยู่นะครับ รอว่ามันจะจบเมื่อไหร่ จะเริ่มกลับตัวเมื่อไหร่ นั่นเองนะครับ ส่วนสำหรับ Ethereum ภูทานเขา L ไปแล้ว เรา L บ้างดีไหม นี่นะครับ ก็เนี่ยแหละเราเห็นนะครับ แรงซื้อ Ethereum เนี่ยมันมีแรงซื้ออยู่ นะครับ มันมีการเบรกมาแล้ว1ที เบรก2ที เบรก3ที ไม่ผ่านนะครับ ก็เลยมองว่าน่าสนใจอยากจะ L บ้างนะครับ เพราะว่ามีแรงดันขึ้นไปค่อนข้างหลายครั้ง นั่นเอง แต่ว่าก็มีแรงขายหลายครั้งเหมือนกันเช่นกันนะครับผม เพราะว่าภาพรวมเนี่ยราคาลงมาค่อนข้างเยอะเลย นะครับ นี่ ไหลลงมาละ ตอนนี้ก็ลงมาแตะบริเวณแนวรับสำคัญนะครับ แล้วกำลังฟอร์มตัวอยู่ จะขึ้นไป retest ไหมนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น Ethereum อาจจะ เดี๋ยวอาจจะลองพิจารณาเข้าดู นะครับ รอเบรกเหมือนกันแหละ ถ้าเบรกสามเหลี่ยมไปทางไหน ราคาก็ไปทางนั้น นะครับ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันดูสำหรับ Ethereum นะครับ Bitcoin กับ Ethereum ประมาณนี้ เรามองว่าใกล้แล้วนะ น่าจะใกล้ได้รับของใกล้ได้ L กันนั่นเองนะครับ ตอนนี้ผมก็มีแวะไปเทรดเงินบาทอยู่อย่างเช่นเคยนะครับ นี่ ก็ตามแผนนี้อยู่ ดูเหมือนจะเบรกลงมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เบรกด้านล่างเนาะ ก็อาจจะได้ตามสำหรับทางฝั่งของค่าเงินบาท ค่าเงินบาทในช่วงนี้เนี่ยดูมีแววว่าจะกลับมาแข็งค่าขึ้นนะครับ จากค่าเงินดอลลาร์ที่เนี่ยมีแนวโน้มว่าจะอ่อนค่าลงนั่นแหละ ขึ้นมาอย่างที่เราเล่าไปเมื่อวานนะครับ ว่าเราตามแผนท่าเทรดของเราอยู่ แล้วราคาดอลลาร์เนี่ยก็ เข้าท่าเทรดเราพอดีนะครับ ก็คือมี Divergence มีการกลับตัวยืนยันการกลับตัว ขึ้นมา retest บริเวณ 50 61.8 แล้วก็เกิดสัญญาณกลับตัวนะครับ สวยๆเลย มี Doji มี Evening Star มี Engulfing ตรงนี้นะครับ ที่บริเวณ 50 61.8 พอดี ก็เลยมีความเป็นไปได้เนาะว่าดอลลาร์มีโอกาสจะอ่อนค่าลงในระยะถัดไปนะครับ แล้วก็อาจจะทำให้เนี่ยแหละสินทรัพย์ต่างๆเนี่ยปรับตัวขึ้นได้นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันว่าจะขึ้นจริงไหมนะทองคำแล้วก็ silver ก็ยังไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก นะครับ เมื่อวานนี้ทองคำมี all time high ขึ้นไปใช่ไหมครับ แล้วก็ตลาดหยุดเนาะ ก็เลย sideway กันอยู่ตรงนี้ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนัก วันนี้ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ ทองคำกับ silver เนี่ยตอนนี้มันเป็นเทรนเนาะ all time high ขึ้นไป อาจจะไม่ใช่หน้าเทรดที่เราถนัดมากนัก ก็เลยอาจจะยังไม่มีแผนนะครับสำหรับในช่วงนี้เนาะ แต่ว่าภาพใหญ่ๆของเราก็คือการย่อรอรับของนะครับ ย่อ buy ย่อ buy ตามไปเรื่อยๆ เพราะว่าเทรนใหญ่เราก็ยังมองว่าทองคำกับ silver น่าจะเป็นสินทรัพย์ที่ performance ดีในปีนี้อีกครั้งหนึ่งก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้ทองคำเนาะ silver ก็ไม่ต่างกันนะครับ เพียงแต่ว่าเนี่ย silver เมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นไปนะครับ แล้วก็มีการไหลๆลงมา นี่ก็อยู่บริเวณแนวรับแนวต้าน อยู่บริเวณ flip zone ตรงนี้พอดี ก็ใครเล่น breakout ก็ระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามีพื้นที่สำหรับการลงอย่างพอสมควร นั่นเองนะครับวันนี้อาจจะอัปเดตกันประมาณนี้นะครับ ใครมีคำถามเพิ่มเติมอะไรยังไง มาคุยกันในกลุ่มได้ที่ลิงก์ Discord ด้านล่างนะครับผมวันนี้วันอังคารไม่ได้มีไลฟ์ตอนเย็นเนาะก็ มีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูกันครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ